Gusta GST-03 Big Upgrade ต้อนรับปี 2024 ครับ ปรับสเปคให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น 03 ซีรีส์อยู่นะครับ ให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงกีตาร์ที่ดีในราคาที่ไม่แพงครับ
Music Arms.
หลังจากที่ Gusta GST-03 Series เปิดตัวมาอย่างยาวนาน ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยครับ ด้วยสเปคไม้ของเขาที่ให้มานะครับ คุณภาพของวัสดุต่างๆที่ใช้และงานประกอบในราคาแบบนี้นะครับ หาได้ยากจากรุ่นอื่นในตลาดครับ ตัวนี้นะครับ body ของเขาเป็นไม้ basswood นะครับผมและสิ่งที่เขาอัปเกรดมาใน 03 Series ปี 2024 นี้นะครับก็คือ shape body ของเขานะครับที่ได้รับการปาดนะครับให้เข้ากับสรีระของเรามากขึ้นกว่าเดิมครับ ในส่วนของคอนะครับตรงนี้เป็นไม้ Canadian Maple ทรงคอ Modern C ครับที่มีลักษณะเหมือนรูปทรง C ดั้งเดิม แต่ว่าจะมีขนาดเล็กกว่านั่นเอง เหมาะกับคนที่มือเล็กๆนะครับหรือว่าคนที่ชอบกีตาร์คอเล็กนั่นเองครับ อัปเกรดคอใหม่เป็นแบบเคลือบด้านแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีนะครับก็คือการเล่นที่ลื่นไหลนะครับไม่รู้สึกเหนอะหนะเหมือนคอแบบเงานั่นเองครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมคอเคลือบด้านถึงเป็นที่นิยมของมือกีตาร์ส่วนใหญ่ครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมปิกอัพของเขาเนี่ยได้รับการอัปเกรดอีกด้วย เป็นรุ่น Gusta Custom Single Coil 2 ครับ และ Gusta Custom Humbucker 2 นั่นเองครับ โดยพัฒนาเสียงมาใหม่นะครับให้มีความใสชัดโฟกัสโน้ตมากขึ้นครับ ส่วนสเปคอื่นๆนะครับก็ยังคุ้มค่าเช่นเดิมเลยครับผม bridge นะครับผมได้ Wilkinson WV2 โดยจะเป็น bridge แบบ 2 เสานะครับคันโยกเนี่ยแบบว่า smooth สบายเลยครับผมอะไหล่ทั้งหมดนะครับเป็นโครเมียมและ 03 นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับสี Sunburst ที่มือผมนะครับและสีดำสีขาวนั่นเองครับทั้ง Sing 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 และ Hum Sing Sing เลยครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับหรือว่ารอคอยเจ้า 03 อยู่นะครับสามารถเข้าไปทดลองด้วยตนเองนะครับได้แล้วที่ Music Arm ทุกสาขาเลยนะครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลยครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Music Arm ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.